ความเดิมตอนที่แล้ว
เธอก็จะ ลงไปเลยเอาขึ้นยกตบทะลุพื้นไปเลยนะครับผมเดี๋ยวลีกูรินจัง นอนทำอะไรตรงนี้นี่ <laughs> ชักแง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 กชักแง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 ก
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเค เอานะครับสวัสดีผมกาโพผม newzkung กับเกม Yandere Simulator นะครับผมกับ yandere ป่องผู้นี้นะครับใน patch วันที่ 1 มิถุนายนนะครับผมที่รอคอยมานานแสนนานนะผมเนื่องจากว่าเขา delay ครั้งแรกที่เขา delay อัปเดตมาถึง 1 เดือนเต็มๆนะผมจากปกติแค่15 วันอะไรอย่างนี้นะครับผมรอบนี้ก็ขอเปิดตัวด้วยวิธีปกตินะครับผมเนื่องจากว่า part นี้ผมอาจจะจริงจังกับการตามหาวิธีทำอะไรบางอย่างนะครับผมที่เป็นไปตามเนื้อเรื่องที่คุณ yanderedev เขาใส่มาเพิ่มเติมนะครับผมก็คือเรื่องของฉาก cutscene และเหตุการณ์บางอย่างที่ภาษาอังกฤษเขาเขียนไว้ว่า friendship and betrayal นะครับผมหรือถ้าให้แปลก็คือเรื่องของการผูกมิตร แล้วก็การทรยศหักหลังนั่นเองนะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงก็เราจะไปลองมั่วกันดีกว่านะครับผมไปโอเคครับผมบทเริ่มเหมือนเดิมนะแล้วก็ที่ห้องก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมมาดูในส่วนของตัวโรงเรียนกันบ้างเราจะเริ่มจากการเล็งที่เป้าหมายของเรานะครับผมก็คือหัวม่วงโคโคนะฮารุกะจังแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือตัวละครใหม่ตัวหนึ่งที่มีลักษณะแปลกกว่าตัวอื่นนะครับผมที่ผ่านๆมาโอเคเดี๋ยวเราจะขอรอโคโคนะฮารุกะก่อนแล้วกันนะแล้วก็ดูซิว่ามีบทพูดอะไรพิเศษเพิ่มเติมมาหรือเปล่า โอเคหวัดดีโคโคนะฮารุกะจังมาแล้วอ่ะฮัลโหลเธอขอคุยด้วยหน่อยอ่ะ มีเดินอ้อมด้วยคืออะไรเธอโอเคข้างล่างนี่มี test โอเค ชุดของฉันมันไม่พอดีเลยอ่ะ มันแน่นตรงบริเวณหน้าอกไปหน่อยอ่ะ <laughs> ก็เธอนมใหญ่อ่ะฉันต้องการชุดใหม่อ่ะแต่ฉันยังหาไม่ได้เลยตอนนี้อ่ะโอ้แต่บ่นไปก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกแล้วเธอคงช่วยฉันไม่ได้หรอกมั้งใช่ไหมล่ะ โอเคก็มีภารกิจใหม่นะผมตามหาชุดใหม่ให้โฮนะฮารุกะจังเนื่องจากว่าชุดของเธอมันแน่นหน้าอกเกินไปนะครับผมโอเคในโรงเรียนใช่ไหมโอเคหาชุดใหม่ฉันเหรอจริงอ่ะขอบคุณมากๆเลยถ้าเกิดทำให้ฉันน่ะโอเคเราก็ต้องได้ภารกิจใหม่นะครับผมที่ผมรู้มาคือเราต้องผูกมิตรกับตัวละครตัวนี้ก่อนถึงจะทำอีเวนต์เรื่อง Friendship and Betrayal ได้นะครับผมระหว่างนี้ก็ลองคิดว่าเสื้อผ้าของโคนะฮารุกะจะอยู่ห้องไหนนะครับผมห้องพระครูอันนี้มาดูเฉยๆว่ามันอัปเดตอย่างไหนยังไม่อัปเดตนะครับผมเห็นในเว็บไซต์ yanderedev ถ้าเกิดใครเคยดูคลิปของผมก่อนหน้านี้ที่เป็นคลิปอัปเดต3จะรู้ว่ามีการปรับปรุงให้ห้องนี้ดูดีขึ้นนะผมแต่ยังไม่ใส่เข้าไปในเกมนะครับผมส่วนห้องปกครองก็อัปเดตใหม่เรื่องอาจารย์ขยับได้แล้วใช่ไหมไหนดูซิขยับได้จริงหรือเปล่าพิมพ์อยู่เอ้ยมีขยับมือโอเค จอก็มีข้อความเปลี่ยนไปแล้วคนสร้างเกมเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าชมรมถ่ายภาพจะเห็นข้อความวันนี้ มากขึ้นนะ โอเคตอนนี้คุยก็มีเงยหน้ามาดูแล้ว
Don't misbehave.
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปชมรมถ่ายรูปเป็นหนึ่งนะเข้าชมรมก่อนนะแล้วก็มากดซูมกล้องดูซิว่าหน้าจอของอาจารย์เป็นอะไรกันแน่นะครับผมมีข้อความอะไรเขียนอยู่บ้างโอเคชมรมถ่ายภาพสวัสดียังคงห้องยังคงโล่งเหมือนเดิมอ่ะ รวมชมรมจ้าเพื่อที่จะได้กล้องได้ซูมได้ดีขึ้นอ่ะก็คือ looking mouse นะครับผมก็คือระบบการ zoom in zoom out มันถอดออกไปเนื่องจากว่ามีชมรมถ่ายภาพมานะครับผม ก็ ทำให้ ลำบากขึ้นในการเลือกชมรมอะไรเงี้ยอ่ะซึ่งพอได้ปั๊บก็มาซูมกันดีกว่าในนี้เขียนว่าอะไร กดถ่ายที่ถ่าย <laughs> เดี๋ยวนะนี่คือซูมสุดแล้วปะ เดี๋ยวนะ ได้บอกว่าจะได้รู้ไหมว่าเขียนข้อความอะไรบ้างทำไมเขาซูมไม่เห็นอะไรเลยมุมนี้ <laughs> เนี่ยมันซูมได้แค่เนี้ยสุดแล้วอ่ะ ไม่ได้อ่ะ <laughs> อาจารย์ก็เอามือแปะๆๆกับคีย์บอร์ดเลยเนี่ยซูมนมแทนก็ได้งอน <laughs> ซูมนมอาจารย์แป๊บโอเคเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะครับว่าข้อความมันคืออะไรถ้าเกิดใครแกะออกก็บอกผมด้วย <laughs> มันเล็กเกินไปมันแตกมากเลยนะจอแตกมากโอเคยอมโอเคจะว่าไปผมนึกขึ้นได้อ้าวอุ้ยมีข้างล่างมี music กับ question mark ด้วยนะครับผมเพิ่มเติมมาในหน้าเมนูมือถือนะนึกขึ้นได้ว่าในเมนูอะไรนะ drop ของใช่ drop ของบัสที่มันจะมีเสื้อผ้านี่ไงมีชุดสะอาดถ้าเกิดเราเอาชุดเนี่ยไปให้โคนาลูกะจังได้หรือเปล่าโอเคจัดไปงั้นเราต้องถ่ายกางเกงในอีก5อันสินะ <laughs> จัดไปครับผมเราได้ skill การถ่ายซูมแล้วเพราะฉะนั้นเราจะซูมให้ถึงที่สุดนะครับผมโอเคซึ่งตอนนี้ 7:18 น.น่าจะอยู่ตรงกลางกันหมดแล้วสินะนี่ไงอุ้ยคนใหม่นั่นไงคนใหม่โอ้โหผมสีเหลืองมาแต่ไกลยืดอกด้วย <laughs> ยืดอกด้วยโอ้โหดูจะงอยผมสิครับ ดูจะงอยผมเป็นแบบเหมือนสิงโตโอเคอุ้ยกกนสีชมพูฟรุ้งฟริ้งด้วย แล้วกกนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระโปรงสั้นมากเลยนะผมเพราะฉะนั้นเราจะเห็น สามารถที่จะเสยได้ง่ายกว่าคนอื่นนะครับผมโอเคสวยงามมากนี่ชื่ออะไร musume ronshaku อ๋อฮะชื่อแบบอินเตอร์มากอินเตอร์โอเคแล้วก็จะไล่ถ่ายกกนคนแถวนี้นะครับผมเพื่อที่จะเก็บสะสมเพื่อที่จะเอาไปแลกเสื้อผ้าให้โคนะฮารุกะจังนะครับผมโอเคถ่ายเก็บหมดแล้วก็เหลือแต่ใบหน้าของเธอคนนี้จะเป็นอย่างไรนี่โอเค ขอบตา <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่งหน้าจัดมากตาสีฟ้ากับปากสีชมพูนะครับผม โอเค musume ronshaku social butterfly ไม่มีคลับนะครับผม addition เป็นสาว flashy girl คือสาวที่แบบร่าเริงแจ่มใสสุดในโรงเรียนนี้อ่าฮะ most ด้วยนะครับผมแล้วก็ spoiled rotten by her doting father who buys his daughter anything ก็อ๋อคือประมาณว่าเป็นคนชอบอ้อนพ่อให้ซื้อของนู่นนี่นั่นบ่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมน่าจะใช่นะครับผมแล้วก็ her father run a loan agency เป็นทำบริษัทเกี่ยวกับกู้ยืมเหรอ น่าใช่นะครับผมโอเคนี่ก็ตัวละครใหม่นะครับผมเดี๋ยวลองคุยดูซิว่าเป็นไงฮัลโหล โอเคคุยได้บออันนี้มีแค่คุยปกตินะผมไม่มี ask favor นะครับผมโอเคก็คุยไปวันนี้เธอน่ารักนะเนี่ยรู้เปล่าอะไรอย่างงี้ขอบคุณมากนะจ๊ะทำนองนั้น โอเคตัวละครตัวนี้โอเคตัวนี้ก็มีอีเวนต์หายกทรงเหมือนเดิมใช่ไหม อันนี้เหมือนเดิมโอเคงั้นเราจะข้ามไปนะครับผมโอเคเรามาข้างหลังโรงเรียนนะครับผมเพื่อที่จะมาเอาเสื้อที่เราจะเก็บกกนมาแลกมาอย่างยากลำบากนะครับผมโอเคกด enter <laughs> ชอบจำปุ่มไม่ได้อ่ะกด drop นะครับผมแล้วก็เลือกเนี่ย clean uniform ครับผมชุดสะอาดนี้เปิดมาเอาชุดมาชุดของโคนะฮารุกะนี่ <laughs> เดี๋ยวนะมันดูแบนๆนะ เธอใส่ได้เหรอชุดมันแบนอ่ะมันสำหรับคนแบนๆ <laughs> ดูความแบนของชุดสิครับ แบนมาแล้วได้ข่าวชุดคนละสีครับชุดเรา เอา โอเคเราจะแบ่งมันไปให้คนฮารุกะจากนั้นจะได้หรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะแต่วิธีที่ผมจะ drop อุ้ยโทรศัพท์มาเฉย เอาชุดไปก่อน เอาชุดไปก่อนอย่าเพิ่งคุยตอนนี้ เจอเก็บข้อมูลก็ได้รู้สึกว่าเราต้องเก็บข้อมูลนะครับผมเกี่ยวกับสิ่งที่โคโคนะฮารุกะเขารับรู้รับทราบในแต่ละชีวิตประจำวันของเขาเพื่อที่จะเอามาเป็นข้อมูลในการทำ cutscene นะครับผมก็ อ่ะรอก็ได้คุยเสร็จยังลากงอกก็เนี่ย เขียนเรียบร้อยแล้วอ่ะได้เวลาเอาเสื้อ รับเสื้อของข้าพเจ้าไปได้แล้วรับนะ ไม่รับ <laughs> เราคุยกับเขาไม่ได้เลย What the คุยกับเขาได้สิไม่คุยเลย ไม่ก็คนอานุกาจังเมินเฉย โอเคคงต้องหาเสื้ออื่นที่ไม่ใช่เสื้อนี้นะครับผมโอเคแล้วก็ต้องเดินรอบๆโรงเรียนดูลองดูในห้องอาบน้ำซิว่าจะมีไหม โอเคไว้ทำลงทำสวนแป๊บนึงนะครับผมอ่ะตรงนี้มีหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยเครื่องนี้นี่เองถ้าใครเคยดูคลิปอัปเดต2ของผมนะจะรู้ว่าเครื่องนี้คือเครื่องอะไรนะครับผมเดี๋ยวจะได้ลองกันใน part นี้ไม่ก็ part หน้าถ้าเกิดมีเวลาก็ part นี้นะถ้าเกิดไม่มีเวลาก็ part หน้านะครับผมทีเดียวนะโอเคหาเสื้อในนี้มีเสื้อหรือเปล่า เมื่อกี้ตอนเข้ามามันเห็นนี่ กระโปรงยาวขึ้นครับผม เราอันธพาลดูกระโปรงนี่ยาวเฟื้อยของเธอตรงข้ามกับกระโปรงใหม่ของสาวน้อยคนนั้นเลย นี่กระโปรงหรือแม่ชีหรืออะไร <laughs> ทำไมมันยาวขนาดนั้น <laughs> นะโอเคแล้วก็ตามหา เสื้อ ที่ใหญ่พอสำหรับนมเธอต่อไปไว้มาส่ง quest สักครู่ยกทรงอยู่ที่เดิมนะครับผมอยู่หลังต้น cherry blossom เหมือนเดิมก็ผมว่าผมจะลองตามตัวละครใหม่ดูก่อนนะว่าอุ๊ย มีขึ้นนี้ด้วยเหรอ Task complete คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือ ทำภารกิจเสร็จแล้วโอ้โหสวยงามมากเลย เราจะค่อยๆตามดูตัวละครใหม่ก่อนนะครับผมระหว่างนี้เผื่อตัวละครใหม่เข้าไปที่ไหนอาจจะเจอเสื้อผ้าก็ได้คือหลักๆคืออยากรู้ว่าตัวละครใหม่อยู่ห้องไหนแล้วเกี่ยวพันอะไรสำคัญหรือเปล่านะครับผมโอเคเธออยู่ห้อง31ก็คือห้องเดียวกับเซนไปสินะ <laughs> อ่าฮะโอ้โหอยู่แถวหน้าด้วยจริงๆแล้วถ้าเกิดผมกอดกล้องใส่ปกติจะเป็นท่ายิ้มหรืออะไรอย่างนี้นะแต่นี่ไม่มีท่าเพราะว่าผมมีชมรมถ่ายภาพนะครับผมเสื้ออยู่ไหนวะเดี๋ยวนะ โอเคห้องนี้ชมรมนี้ไม่น่ามีอะไรชมรมห้องดนตรีอุ้ยโว้ได้ข่าวอัปเดตตั้งแต่ patch ที่แล้วนะผมแต่ผมไม่ได้แวะมาดูนะมีเปียโนอุ้ยกดเล่นเปียโนได้ด้วยอุ้ย เล่นได้จริงเหรอ <laughs> พร้อมมากเลยจ้าจะได้ปองจ้า <laughs> เล่นในไม่ใช่มือได้โอเคเทปมากนี้มีตู้เต่าอุ้ยน่ารักอ่ะเงาอุ้ยน่ารักอ่ะมีตู้ปะการังมีเต่ามีแผ่นซีดีอยู่ในนี้ด้วยยี่ห้อไซโก้เลยนะครับผมยี่ห้อเดียวกันกับพวกอะไรวะไอ วิทยุอ่ะโอเคห้องนี้ก็ไม่มี อยู่ไหนวะห้องนี้ก็เดี๋ยว หรือว่าจะตามคนนี้ก่อนดีวะ คือยังหาไม่ได้เลยว่าเสื้อผ้าอยู่ไหนอ่ะ เอาว่าเดี๋ยวเราจะลองตามตัวละครใหม่ musume ใช่ไหมชื่อ musume นะครับผมดูว่าเธอทำอะไรในชีวิตประจำวันบ้างนะครับผมพักเที่ยงเธอเดินลงมาข้างล่างออกไปข้างนอกข้างหลังไปทางซ้ายทางอันธพาลอู้ ทำไรอ่ะเฮ้ยทำไรลุ้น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  เธอทำอะไรกันแน่นะไปตรงอันธพาลแล้วครับผมแล้วก็เอาหยุดตรงนี้เฉยทำไรเนี่ยมีแทสเฉยอะไรอ่ะ
Oh my god.
โอ้ดูเสียง
So need a smoke right
อยากสูบบุหรี่อู้โอ
Do you, like,
้
have any ciggies on you?
มีบุหรี่สักมวนไหมเนี่ย
Pack of smokes?
โอเคถ้าเกิดได้เป็นแพ็คเลยก็ดี
So best friend forever!
จะ <laughs> เป็นเพื่อนสนิทกันตลอดไปเลยนะจ๊ะโอเคต้องหาภารกิจในการหาบุหรี่ให้เธอโอเค
Dying.
จัดไปเรารู้ที่มาที่ไปเรารู้ว่าจะเอาที่ไหนนะครับผมแล้วดูน้ำเสียงเธอ คือแบบเป็นสาวเปรี้ยวมาก แบบว่ายุคแบบว่าล้ำยุค โอเคบุหรี่โอเค drop มา จ้าเอขอบุหรี่หน่อยจ้าแปะ เรียบร้อยโอเคโดตรงนี้มีเทปด้วยอะโดมาเผื่อโดเล่นๆนะครับผมได้บุหรี่แล้วจ้า5 ทีเสร็จแล้ว ได้ข่าวสั้นกว่านั้นนะครับผมโอเคเอาบุหรี่ไป
OMG!
โอ้ OMG
Best!
นั่นคือ OMG เหรอ
Became my BFF!
โอเคเป็นเพื่อน BFF เป็น Best Friend Forever แล้วนะครับ BFF เป็น Believer Forever ทุย task complete นะครับผมนี่ก็เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วนะครับผมแล้วไงต่อ แค่นี้ <laughs> บทพูดเหมือนเดิมเป๊ะเลยอะเสียดายถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่ชมรมถ่ายภาพเห็นท่าทางเธอยิ้มให้กล้องอะไรอย่างนี้นะ ในเขาวงกตก็ไม่มีแต่หนังสือ <laughs> ระหว่างที่กำลังหาเสื้อผ้าอยู่นั้นผมก็เจอเข้ากับ สิ่งมีชีวิตบางอย่างที่กำลัง spin right round กันอยู่นะครับผม ไม่รู้มันจะ spin ทำไม คนอื่นก็ไม่เห็น spin อะไรเลย แล้วพวกนี้จะ spin ทำมะเขืออะไร <laughs> สามหัวเขียวเหลืองแดงวุดดาเบสเราจะปล่อยเขา spin ต่อไปนะผมเราจะไม่ใส่ใจ เธอ มีอะไรให้เราได้ไหม เราทำต่อไม่ได้เราทำภารกิจต่อไม่ได้เพราะเราไม่รู้จะเอาเสื้อ คนหน้าลูกกาจากไหนเนี่ยชมรมการละครไม่มีอุ้ย เดี๋ยว รู้สึกว่าเธอเพี้ยนไปนะทำไมโอ้โหดูลายถุงน่องเธอบาดใจมากเป็นลายแบบเหมือนลายแมงมุมใยแมงมุมนะครับผมอุ้ยโทษทีเราจะขัดถุงน่องเธอไม่ได้ไทยกกนเธอสักหน่อย ขอโทษยกโทษให้เขานะคุยจะได้ยกโทษให้อึ๊บเอาเดี๋ยว <laughs> มีแต่จอยชมรมไม่ โอเคเท่าที่ลองวิ่งทั่วโรงเรียนคร่าวๆรู้สึกว่าจะไม่มีรอบนอกเลยไม่น่าจะมีอยู่ข้างนอกนะเดี๋ยวลองหาใหม่ <laughs> อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้แล้วกันนะเพราะวันนี้ก็จะสายแล้วคนอื่นจะกลับบ้านกันหมดแล้วอีเวนต์อีวงไม่ทันทำแล้วเนี่ย ห้องนี้ไม่มี ห้องนี้ อะไรอะเดี๋ยวนะห้องนี้คือห้อง sewing room เย็บปักถักร้อยอย่าบอกนะว่า ผมว่าคิดเหมือนฉันไหมบีหนึ่ง <laughs> เครื่องเย็บผ้านี่นะหรือว่าเราต้องเอาเสื้อผ้าที่เราแลกมาเย็บตรงนี้เพื่อที่จะเปลี่ยนขนาดให้เธอ เข้ากับขนาดนมเธอได้ ใช่ปะ ได้ข่าวผม reset วันใหม่แล้วผมต้อง <laughs> คือผมไม่ได้ reset วันใหม่อย่างนั้นนะคือผมแค่กด เขาเรียกว่าอะไรคีย์ลัดแล้วก็กด1ไงประเด็นคือกกนทั้งหมดที่ผมถ่ายไปต้องมาถ่ายใหม่ โอเคถ่ายเพิ่มก็ได้ skill ขั้นสูงครับผมถ่ายในพริบตา <laughs> เรียบร้อยแล้วผมว่าน่าจะครบที่ ต้องการแล้วเราจะไปหลังโรงเรียนนะผมแล้วก็ที่เดิมนะซื้อเสื้อผ้า <laughs> เพื่อที่จะมาเย็บตรงนี้น่าจะใช่ผมว่าอุตส่าห์มีจักรเย็บผ้าขนาดนั้นไม่น่าพลาดนะครับผมโอเคเอาเสื้อผ้ามา drop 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 มาเอา clean uniform มา จงปล่อยเสื้อผ้าเป็นแบนนั่นมาเดี๋ยวเราจะทำให้มันนูนขึ้น <laughs> ตามไซส์ของโคนาลูกะจังนะผมต้องนูนระดับนั้นให้ได้ โอเคห้อง นี้นะโอเคเราจะนี่ไงนี่ไงนี่ไงมีขึ้นใน modify uniform นะผมให้ดัดแปลงเสื้อผ้าเราได้จัดไปครับตั้งกล้องก่อนนะตั้งมุมไหนดีโอเคซูมเล็กน้อยเพื่อความ มุมกล้องที่ดี <laughs> ประมาณนี้กันนะ อ่ะหยิบเสื้อขึ้นมาอึ๊บโอเคเสร็จแล้วก็ กด E เย็บเย็บ เย็บเย็บสิเย็บเย็บ <laughs> ตรงไหนดีตรงนี้โอเคเรียบร้อยโอ้โหนี่ตรงกระดกตรงบริเวณนมให้ดี เรียบร้อยหายไปเลย คิดนั้นถ้าเกิด item หายน่าจะแสดงว่าใช้ได้นะครับผม โอเคตอนนี้ 7:19นะอยู่ตรงกลางสินะโคโคนะฮารุกาจังเอาเสื้อผ้าเน้นนมมาฝากแล้วไป task complete ไม่มีทาชุดนี้มันเหมาะฉันพอดีเลยด้วย ฉันได้ใส่สบายๆแล้วไม่ติดนมแล้วขอบคุณมากนะจ๊ะ จ้าโอเค task complete นะผมก็เป็นเพื่อนกับโคโคนะฮารุกะจังได้แล้วนะครับผมต่อไปที่เราต้องทำก็คือ เรา ทำอะไรวะ <laughs> กำโอเคที่เราต้องทำต่อไปก็คือเราต้องรอให้ซากิมิกุกับโคโคนะลูกะจังมาคุยเรื่องพ่อ ที่ดาดฟ้าตรงนี้นะผมแล้วก็แอบฟังเพื่อเอาข้อมูลตรงนี้ นัดให้โคโคนะลูกะจังมาอยู่จุดตรงนี้นะผมเพื่อที่จะพูดคุยเสนอข้อเสนอบางอย่างที่คุณจะปฏิเสธไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็แอบฟังกันไป โอเคจนกระทั่งขึ้น Learn New Info ก็คือได้ข้อมูลใหม่นะครับผมก็แสดงว่าเราได้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการชักจูงให้โคโคนะลูกะจัง มาคุยกับเราส่วนตัวเพื่อยื่นข้อเสนอบางอย่างที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับผมตามนั้น ต่อไปที่เราต้องทำก็คือชวนให้โคนะฮารุกะจังมาอยู่ตรงดาดฟ้ากับเรา2 ต่อ 2นะครับผมเพื่อที่จะคุยเรื่องนี้ส่วนตัวอะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งวิธีทำก็คือเราต้อง
I'm not gonna say anything else.
มี skill การเขียนจดหมายแล้วก็ ไป
Please just drop it.
เอาไปยัดใส่ตู้ล็อกเกอร์ของโคนาลูกะนะครับผมแล้วก็นัดเวลาอะไรอย่างนี้นะ ตู้ของโคนาลูกะนั่นก็คือตู้นี้โอเคเสร็จแล้วก็กด leave note นะครับผมแล้วก็เขียนว่าหัวข้อแรกก็ใส่เรื่อง domestic abuse นะครับผมก็คือเรื่องการละเมิดส่วนตัวในภายในบ้านอะไรอย่างนี้นะครับผมทำนองนั้นนะแล้วก็ไปเจอฉันที่บริเวณดาดฟ้าที่เป็นส่วนตัวนะครับผมนะเวลาตอนนี้3กว่าๆก็สัก4โมงกันนะ4โมงเย็นแล้วกันนะครับผมเพื่อที่จะได้ดึงเธอไปดาดฟ้าได้อย่างง่ายดายโอเคข้ามเวลามา3โมงครึ่งนะครับผมเดี๋ยวดูซิว่าเธอจะมาตามนัดหรือไม่นะครับผมโคโคนะลูกาจังอยู่ไหนวะ อ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ตรง นี้นี่นี่นี่ ก็ดูซิว่าเธอจะเดินไปที่ดาดฟ้าเลยหรือเปล่านะครับผมเธอเลี้ยวโอเคถูกทางถูกทางถูกทางเธอเดินเข้าไปตรงไปนะครับผมเดินตรงไปเสร็จแล้วเธอก็เลี้ยวขึ้นไปข้างบนนะครับผมเดี๋ยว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 ไปไหนอะ เดี๋ยวนะเธอลงข้างล่าง เธอลงไปเดี๋ยวนะทางนั้นมัน <laughs> เดี๋ยวเธอเข้าช่องลมเหรออ๋อเธอก็เปิดตู้แล้วแล้วเธอก็ <laughs> เออใช่แล้วต้องให้เธออ่านก่อนเดี๋ยวนะต้องเริ่มมันใหม่แล้วก็ให้เธออ่านจดหมายแจ้งเตือนผู้ปกครองก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเค refresh มาใหม่อีกรอบนึง
Huh?
โอเคเจอแล้วนี่อะไรเนี่ย อะไรเยอะแอบดูหน่อย สิ
Maybe I should meet them.
ก็ไม่เจอเขานะเนี่ย เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็รอเวลาครับผมตอนนี้ผมนัดไว้7:30นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเธอคงจะเดินไปตอนที่7:15ผมว่าเธอน่าจะเริ่มเดินไปดาดฟ้านะครับผมโอเค7:15แล้วครับเธอก็ไป เดี๋ยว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  เธอไปยืนอยู่ตรงนั้น นี่ เธอนัดใครว่า7:30หรือเปล่า ดูเวลาสิ เดี๋ยว ยังคงนิ่งแล้วก็มัวแต่ เคารพกันอยู่นี่คืออะไรตอนนี้7:29 30ครับผมตามเวลานัดแล้วแล้วเธอก็วิ่งไปกับโทรศัพท์
Sorry.
<laughs> What
Like I said,
7:30แล้ว มัวแต่คุยโทรศัพท์มะเขืออะไร
go about to. Okay.
จะไปนานนัดไหมเนี่ยรอนานแล้วรออยู่ข้างๆเธอนานแล้วจะไปไม่ไปจะไปไม่ไปจะไปไม่ไปเพิ่งมาไปตอนนี้เนี่ยนะนี่ผมเขียนเวลาผิดปะ8 โมงเหรอ7:45โอ้ช่างเถอะโอเคกว่าจะลากเธอขึ้นมาได้รู้ไหมมันเหนื่อยขนาดไหน โอเครีบไปจุดนั้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จะถึงเวลาเรียนแล้วเนี่ย เร็วเข้าเอาเดี๋ยวไปไหนไปไหนกลับมาก่อน มีงอนมีงอนโอเคพอถึงจุดนี้แล้วนะครับผมเราก็สามารถที่จะเลือกที่จะผลักเธอได้แต่เราไม่ผลักนะเรากดตรงนี้ครับผม offer help คือยื่นข้อเสนอความช่วยเหลือให้เธอนะครับผม
Oh, you're the one who wanted to meet me here?
อ้อ เธอคนนี้นะฉันงั้นเหรอที่ตามฉันมา ตลอดเวลาเลย
Your note said that you wanted to talk about
<laughs> โน้ตนั่นเขียนเรื่องเกี่ยวกับ
domestic abuse?
ปัญหาทางบ้านและละเมิดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
Yes,
ใช่แล้วล่ะ
I heard you talking with Saki.
ใช่ยิน เธอคุยกับซากิน่ะ
I want to help you with your problem.
ฉันอยากจะช่วยเธอเกี่ยวกับปัญหา
What is your father doing to you?
ที่พ่อ ของเธอทำกับเธออะ ทำอะไรกันแน่เหรอ
Oh, you've got it all wrong.
โอ้ เธอเข้าใจผิดแล้วนะ
My father doesn't do anything to me.
พ่อไม่ได้ทำอะไรฉันสัก หน่อยอ่ะ
Then what does he do when he gets drunk?
แล้ว พ่อของเธอทำอะไร ตอนที่เขาดื่มนั่นเหรอ
He
เขา
He cries.
เขาร้องไห้อุ๊
What?
ฮะ
He cries
เขาร้องไห้ แล้วก็พูดเรื่องติดหนี้ปัญหาหนี้ของเขา
and talks about his debt problems.
Your father is in debt?
พ่อของเธอติดหนี้งั้นเหรอ ตอนนี้แม่เสียไปอ่ะครอบครัว
When my mom died last year,
ต้องการเงิน
my family lost a lot of money.
มากๆพ่อก็เลยไป หาพวก
My dad took out a loan so that he could continue to pay for my tuition fees, but it turns out that he borrowed money from some really shady people.
ที่ปล่อยเงินกู้เพื่อมา จ่ายค่าเรียนให้ฉันแต่ ว่า มันกลาย ว่าเขาต้องยืมเงินคนอื่นมาเพื่อจะใช้หนี้ต่อเนื่อง
They raise the interest rate by 10% every 10 days,
แล้วก็กลายเป็นหนี้มันเพิ่มขึ้น 10% ทุกๆ 10 วันเลยอ่ะ แล้วก็เขาใช้ความรุนแรง
and they threaten to get violent with him if he doesn't pay up.
กับพ่อด้วย ถ้าเกิดพ่อไม่จ่ายอ่ะ
Loan sharks.
เกี่ยวกับกู้หนี้ยืมสินนั่นเหรอ
I'm trying to help my dad get out of debt.
ฉันพยายามช่วยพ่อนะ พยายามหาเงินเท่าที่ทำได้
I'm trying to earn money any way I can, but
แต่วิธีที่ทำได้ก็มี
the only ways to make money fast are
แต่วิธีแย่ๆ อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงมีเรื่องการนัดไปทำนู่นทำนี่ใช่ไหมอ๋อฮะ
gross.
What's the name of the business that your father borrowed money from?
บริษัท ที่พ่อของเธอยืมเงินคือบริษัทอะไรงั้นเหรอ
I think it's called
รู้สึกมันจะเรียกว่าลนชาคุกู้ยืมเงิน
Ronshaku Loans.
เดี๋ยวนะชื่อคุณปะ
I'm going to get your father out of debt.
ฉันจะจัดการเรื่องหนี้ของพ่อเธอให้เธอเอง
What? No!
อะไรนะไม่
Please, don't get involved.
ได้โปรดอย่ายุ่งกับเรื่องนี้ เลย เพราะเธอ
I doubt there's anything you could do about it.
คงช่วยฉันไม่ได้หรอกนะถ้าตอนนี้ผม backslash G เป็นไงนะ
You'd be surprised.
เธอไม่แปลกใจแน่ๆเลยเอ้าไม่เจ้าเกิดอะไรขึ้น
I appreciate your concern,
ตกใจแป๊บ สตันแป๊บฉันขอบคุณที่เธออยากช่วยนะแต่ฉันไม่คิด
but I don't think there's anything else to be said.
ว่าจะ
Thanks for letting me talk about it.
อะไรคือเอานมมาถูกันใช่ อย่างนั้นขอบคุณที่รับฟังนะกันนะ
You're welcome.
ด้วยความยินดี นมมันคงถูกันต่อไป โอเคอุ้ยมีกดผักตลอดเดี๋ยวกดผักได้ด้วยเหรอ แล้วเราไม่คุยนะอันนี้คือผมลองคือผมกะจะเรียกมิโดริกุลินจังมาแล้วแบบเหมือนมาดูว่าคุยกันไม่อยู่สองคนอะไรอย่างงี้นะแล้วตกใจอะไรอย่างงี้หรือเปล่ากลายว่า เรียกเมื่อกี้วาร์ปเฉยแล้วก็ กลายเป็นคนที่เราผลักได้คือโคนะเนี่ยนะ กรรมโอเคงั้นต่อไปที่เราทำก็คือ ไอ้ ronshaku ใช่ไหมเมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องบริษัทกู้ยืมแล้วจำได้ไหมว่าตอนที่เราถ่ายรูปตัวละครใหม่ของเรามันมีขึ้นเรื่องว่าพ่อเกี่ยวกับการกู้ยืมนะครับผมเพราะฉะนั้นที่เราทำก็คือ <laughs> ลักพาตัวคนใหม่สักหน่อยแล้วกันนะขอเช็คชื่อแป๊บ ใช่เลย ronshaku นี้เลยโอเคที่เราทำก็คือการชักชวนเธอไป ห้องข้างๆนะครับผมข้างๆตรงนี้ข้างในตึกมีห้องบางอย่างที่หลายๆคนคงจะคุ้นเคยนะครับผม <laughs> ไม่ต้องห่วงนะเราจัดการเรื่องนี้ให้เธอแน่ๆไป เรามาเข้าห้องในกล่องนี้ด้วยกันเข้ามาเข้ามาเข้ามาโอเคเรียบร้อยปิดประตูนะครับผม เสร็จแล้วก็ อึ๊บ อาจจะอึ๊บเรียบร้อยหลับซะนะคนดีเดี๋ยวพี่จะพาไปนอนในที่ที่ดีกว่านี้อ้าวยิ้มแชร์น้ำลายเยิ้มไม่ใช่ละ โอเคเนี่ยคือหน้าอันฟรุ้งฟริ้งกับท่าที่แบบ ยังอุตส่าห์เก๊กท่า <laughs> ถึงนอนก็เก๊กท่าสวยเสมออะไรเงี้ยผมถึงนอนก็สวยอะไรอย่างงี้นี่คือที่มาของละครไทยครับผมนอนแต่งหน้า <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเคเราจะพาเธอเข้าไปในกล่องครับผมกล่องที่คุ้นเคย จะว่าไปผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าถ้าเกิดคนนี้โดนลักพาตัวจะเป็นอย่างไรนะครับผม ก็คือตัวละครหน้าตาจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าหรือว่า ทรงจะเป็นยังไงอ่ะเข้าไปในกล่อง โอเคดัมนะครับผมเสร็จแล้วไว้เจอกันคืนนี้เวลาเดิมที่เดิมนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะลักพาตัวกันนะผมขออนุญาตสักเล็กน้อยมิโดริกุรินจังขา เวลาสักแป๊บหนึ่งไหมมีข้อเสนอที่เธอจะปฏิเสธไม่ได้แน่ๆนะครับกรุณาตามมาอย่างเป็นมิตร <laughs> มิโดริกุรินจังรู้เปล่าว่าชมรมทำสวนมีเครื่องเล่นใหม่ด้วยนะเอ๊ะมีเครื่องเล่นใหม่ด้วยเหรอคะไม่เห็นรู้มาก่อนเลยอ่ะหนูได้ยินข่าวแค่ว่ามีเครื่องบดอะไรบางอย่างเพิ่มเข้ามาค่ะแต่ในป่องค่ะทำไมหนูสนใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยค่ะอย่าบอกนะว่าในป่องจ้าอะ จริงด้วยเหรอเนี่ยแอะ ไม่ต้องห่วงนะเครื่องนี้ไม่ทำร้ายหนูหรอกเป็นเครื่องที่เปรียบเสมือนกับมายากลอาจดูน่ากลัวนิดหน่อยแต่มันเป็นเครื่องที่สามารถที่จะเปลี่ยนของแข็งให้เป็นของเหลวได้นะเดี๋ยวสาธิตให้ดูแล้วกันนะจ๊ะโอเคเปล่าขั้นตอนแรกหยิบถังขึ้นมาวางไว้บริเวณด้านซ้ายของเครื่องจักรเครื่องนี้นะฮะแล้วต่อไปเมื่อเราเตรียมพร้อมแล้วให้นำผู้ช่วยในการแสดงมายากลอย่างเช่นกรณีนี้คือมิริกรินจังนั่นเองนะไปใส่ไว้บริเวณด้านขวาซึ่งข้างในนั้นจะมีใบมีดอยู่ไม่ต้องกลัวนะเป็นแค่ของประกอบฉากเท่านั้นเองไม่มีการทำร้ายกันเกิดขึ้นที่นี่แน่นอนนะเอาวางไว้บริเวณนี้เห็นไหมไม่มีการบาดเจ็บเลยเสร็จแล้วเมื่อเราเตรียมการเสร็จแล้วปั๊บให้กดเปลี่ยนอุปกรณ์นะผมเป็นอุปกรณ์ที่เปื้อนเลือดก็จะมีเลือดออกมาอย่างนี้อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้แสดงดูเฉยๆเมื่อเราพร้อมแล้วกด E แล้วของแข็งมิริกุรินจังก็จะกลายเป็นของเหลว โหดมาก แล้วก็ได้มิริกุรินจังเหลวแดง 1 EA นะครับผม โหดมากพอเราเผาทุกอย่างเสร็จแล้วปั๊บก็ได้เวลากลับบ้านนะผมทำหลักฐานเรียบร้อยแล้วแต่ไม่มีใครรู้ว่ามิริกุรินจังหายไปแม้แต่คนเดียวนะหลักฐานไม่มีอะไรเลยนะครับผมกลับบ้านกันดีกว่านะบายโอเค นันจังก็ยืนส่งเซนไปกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเช่นเดิมนะครับผมไม่มีพูดถึงเรื่อง เดี๋ยวนะ โอเคเข้ามาตอนคืนที่โรงเรียนตอนเที่ยงคืนแล้วก็แอบเอา ตัว musume นั่นแหละไปใส่ไว้ในกีตาร์แล้วก็แบกมาที่บ้านนะครับผม แล้วก็ไว้ที่ใต้ดินแล้วก็เผลอหลับไปไม่พูดถึง มิริกุรินจังใช่ไหมไม่มีเลยเว้ยเจ๋งโอเคเราเผลอหลับไปนะครับผมเข้าสู่วันถัดไปนะครับผมดูซิว่าใต้ดินมีอะไรบ้างนะครับผมฮัลโหล จ้าเอ สวัสดีโอ้ปิดตาด้วยอะ เฮ้ยเลิศเฮ้ยเลิศ
Why are you doing this?
โอเคอุ้ย เธอทำอะไรของเธอกันแน่เนี่ย
What did I ever do to you?
เธอทำอะไรให้เธอกันแน่หรอก็เปล่านะ เขาแค่จะถ่ายเอาถ่ายไม่ได้เฉย ต้องทรมานเธอก่อนสินะต้องใช้ได้กับคืนเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้น คืนนี้เจอกันนะน้องสาวโอเคผมสำหรับ part นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผมไว้คราวหน้าเราจะมาต่ออัปเดตนี้ให้จบนะครับผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากทรมาน musume คนนี้แล้ววิดีโอทำอะไรได้บ้างแล้วโคนาโอกาสจะมีบทบาทยังไงติดตามชมได้ในคราวหน้าซีทำไปแล้วบ๊ายบาย